จะชวนขึ้นเหนือไปกันที่เชียงรายค่ะ เป็นภาพการขุดลอกเวียงหนองหล่ม เวียงหนองหล่มนี่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ในพิกัดจังหวัดเชียงรายนะคะคุณผู้ชม การขุดลอกที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นในภาพเนี่ยค่ะ การขุดลอกที่เกิดขึ้นนี้เป็นการขุดลอกเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการรองรับน้ำในอนาคต แต่ระหว่างทางการขุดลอกมันก็ส่งผลกระทบค่ะทำให้ควายกว่า สองพัน ตัวหากินลำบากขึ้น เพราะว่าเดิมทีต้องไปหากินเล็มหญ้าบริเวณเวียงหนองหล่ม ล่าสุดทางกรมปศุสัตว์เชียงรายก็ประสานสร้างแปลงสาธิตการปลูกหญ้า ห้าสิบ ไร่นะคะ แล้วก็ร่วมกำหนดแนวเขตการปลูกหญ้าร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ มาตรการตรงนี้จะสามารถทำให้มีพื้นที่ปลูกหญ้ามีอาหารทางปศุสัตว์เพียงพอสำหรับควาย สองพัน ตัวในอีก เก้าสิบ วัน นักข่าวพลเมืองคุณชาญณรงค์วรรณสอนรายงานเข้ามาค่ะ
สำหรับประเด็นวันนี้ที่เรามาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ เนื่องจากมีโครงการพัฒนาแก้มลิงที่เวียงหนองหล่มนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปางควายเยอะนะครับ แล้วก็มีปัญหาคือ ควายหรือกระบือเนี่ยไม่มีอาหารหยาบหรือแหล่งแหล่งแหล่งพืชอาหารสัตว์นะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปที่ทางทางอำเภอไปที่จังหวัดนะครับ คือความต้องการก็คือเขาอยากได้แหล่งที่เป็นหญ้าแหล่งพวกหญ้าต่างๆให้ให้ให้โคกระบือเขาได้รับทานนะครับ ผมก็เลยทำหนังสือไปขอสนับสนุนเม็ดหญ้าจากที่กรมปศุสัตว์นะครับ ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติจากท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้ให้มานะครับ เพื่อมาทำเป็นแปลงสาธิตนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยกิโลครับเป็นหญ้าลูซี่ครับก็ประมาณ ห้าสิบ ไร่นะครับ เพื่อขยายต่อให้ครอบคลุมทั้งหมด เพราะก่อนหน้านี้เขาจะมีปางควายอยู่ สามสี่ ปางนะครับ ซึ่งเขาก็จะปล่อยปล่อยเป็นวิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิตของของผู้เลี้ยงเลี้ยงควายแถวนี้ครับคือปล่อยเช้าเย็นกลับนะครับแล้วเป็นปัญหาคือหญ้าไม่มีให้ควายไปกินนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาครับ
เลี้ยงควายกับบางทีก็ใส่แหน่งใส่เบ็ด
แต่แน่งเหมือนกัน
คือกันเออหาคือกัน
คู่กันแต่ว่าหมู่ที่บ่มีควาย
อืม
บ่มีนาที่หาปลาจนส่งลูกเรียนเนี่ยก็มีอยู่
มีอยู่
อ๋อ
มีหนัก
โดยภาษาหลวงนี่ครับ
ประสักหลวง
อ่า
ต้นยางพ่อง บางคนมันกับแค่ยังว่าละบางคนก็แค่คือเช่าหน้าเขาเฮ็ดบ่ได้
อ่าอ่าอ่าชาวนาเพิ่นเออ
อืมคัน คันปีไหนบ่ดีเพิ่นก็บ่ได้เช่าแล้วก็เพิ่นก็มาหาปูหาปลา
ครับ
อาชีพหลักของเขาคือหาปลาแล้วก็ซื้อข้าวสาร <laughs> ซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำกินคือเก่า
อ่า ครับครับ
อืม คือระบบอย่างเงี้ยของเขาเรามันจะมา มันจะมาเป็นคือเก่าบ่ได้อีกแล้ว
แหมเอาเข้าจริงวันนี้ควายไทยกำลังได้รับความสนใจนะคะ ทั้งในเวทีการประกวด รวมไปถึงยังมีความเชื่อมโยงผูกพันกับวิถีการเกษตรกรรมด้วยนะคะพิกัด